วันที่แม่พลอยถวายตัววันแรกเนี่ยเสด็จก็ทรงนั่งอยู่แล้วก็ลำพึงว่าเอ้ยบ่ายวันนี้มีสวดมนต์เย็นบนพระที่นั่ง ไม่รู้ว่าเสด็จที่บนเป็นเจ้านายอีกองค์หนึ่งชื่อเสด็จที่บน จะเสด็จไปด้วยหรือเปล่า สักพักคุณสายเป็นข้าหลวงใหญ่ประจำพระองค์ก็ทูลว่าแม่มาลัยมาจากที่บนมาเข้าเฝ้า แม่มาลัยก็มาเข้าเฝ้าแล้วกราบถามทูลเสด็จว่าเสด็จให้มาทูลเสด็จว่าเสด็จจะเสด็จหรือไม่เสด็จ ถ้าเสด็จจะเสด็จเสด็จจะทรงเสด็จด้วยแม่พลอยอยู่ท่านี้ อะไรนะ เสด็จพระองค์หญิงเห็นแล้วก็ทรงพระสรวลยิ้มว่าแม่พลอยคงไม่คุ้นราชาศัพท์ในวังสิ งั้นพลอยลองบอกแม่มาลัยกลับไปสิว่า เสด็จจะเสด็จ ถ้าเสด็จจะเสด็จด้วยเสด็จจะดีพระทัยมาก
ตอนนี้แม่พลอยน่าจะมีแบบถ้าเป็นสมัยเนี้ยเขาจะใส่เอฟเฟกต์ที่เป็นไอ้เนี่ยบนหัวกำลังโหลดอะ
อันนี้อ๋อตืดตืดตืดอยู่เรื่องนี้เคยออกข้อสอบภาษาไทยถามว่าเสด็จคำไหนเป็นคำนามเสด็จคำไหนเป็นคำกริยา
ซึ่งเอาจริงๆถ้าเราเข้าใจเรื่องคำนามกับคำกริยาจริงๆอ่ะอันนี้ไม่ยากเลยซึ่งดิฉันเป็นเซียนวิชาภาษาไทยค่ะ
อันนี้ยกให้เขาจริงๆเสด็จแรกหมายถึงตัวเสด็จทั้งสองพระองค์เสด็จที่สองคือการเสด็จไปที่จริงเรื่องนี้ถ้าจับคำได้ง่ายนิดเดียว